โอ้ย ก็ว่าคิดที่ซอยกันเนาะ
เอามือจกออกมา เอามา
แล้วก็ย่านละตกคือกันเด้ โอ้ย คนไทยนี่ก็อยู่สบายสบาย หาเห็ดเหียนะ แล้วเห็ดเหียไปแล้วตัวหนึ่งตัวโคตรใหญ่เลย แต่ว่าก็มันน่าจะไม่ไข่แล้วล่ะ
เชอรี่เนื้อสีทองนะคะ ตัวสีทองนะคะ ถ้าเราเลี้ยงน้ำใสนะคะ น้ำประปา หรือว่าน้ำบาดาล เขาก็จะเป็นสีทองที่สวยนะคะ แต่ที่นี่เราเลี้ยงบ่อธรรมชาตินะคะ บ่อธรรมชาติก็จะ เปลือกเขาก็จะมีตะไคร่น้ำติดนะคะ จะสังเกตได้ว่า สีของเนื้อเขาจะเป็นสีขาวออกเหลืองๆทองๆนะคะ เปลือกของเขา แต่ตอนนี้เขากำลังกินอาหารอยู่ค่ะ เราเลี้ยงด้วยอาหารปลาพืชน้ำนะคะ อาหารปลาเราจะให้ตอนเย็นค่ะ อันนี้คือบ่อใหม่นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาทำวิธีเพาะไข่หอยให้ดูนะคะ ที่นี่เราจะมีหอยโข่งใต้ แล้วก็หอยเชอรี่สีทองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหอยเชอรี่แบบธรรมดานะคะ เนื้อสีดำนะคะ
มันสิน้อยกว่า
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเชอรี่สีดำนะคะ อันนี้เรา ก็เลี้ยงด้วยอาหารปลาเช่นกันนะคะ เขาก็จะออกมากินช่วงเย็นแบบนี้แหละค่ะ
ไล่หอยรุดแล้ว
เนื้อเขาเป็นสีดำนะคะ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ สีทองนะคะ เราจะเลี้ยงไว้ทานหรือ เลี้ยงไว้เป็นสัตว์สวยงามก็ได้นะคะ สีเขาสวยจริงๆค่ะ ถ้าเราเลี้ยง บ่อน้ำใสนะคะ แต่นี่เราเลี้ยงทั้งบ่อน้ำใสแล้วก็บ่อน้ำธรรมชาตินะคะ และก็สีทองนะคะ เขาชอบเดิน หรือว่าเล่นกับคนนะคะ เขาก็จะไม่อยู่นิ่งแบบนี้นะคะ สีทอง เวลาเราเอามาวางบนฝ่ามือแบบนี้นะคะ เขาก็จะ เดินเล่นนะคะ น่ารักมากค่ะ แต่อันนี้ก็จะเป็นสีดำธรรมดานะคะ ตามที่เราเคยกิน อย่างเช่นอยู่ในส้มตำนะคะ หรือว่าตามตลาดทั่วไปค่ะ ค่ะ ใครสนใจ ไข่เชอรี่สีทองทักมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะทำวิธีเพาะไข่หอยเชอรี่ให้ดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ที่นี่เราก็จะมีหอยโข่งใต้ด้วยนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่เยอะนะคะ ยังไม่มี จำหน่ายนะคะ หอยโข่งใต้เพาะเลี้ยงที่อีสานค่ะ ก็จะค่อนข้างเลี้ยงยากหน่อยนะคะ